สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ต้นบอนสี ที่ซื้อมาจากใน ลาซาด้า และที่สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้เป็นต้นสาวน้อยปะแป้ง ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเป็นหัวนะคะ เขาส่งมาแบบเป็นหัว หัวละยี่สิบเก้าบาทนะคะ ที่จำไม่ผิด อันนี้ก็เป็นต้นอีเหนานะคะ กำลังจะงอกใบ ใบกำลังจะออกมานะคะ ส่วนต้นนี้ เป็นต้นบอนนิวเวฟ ถ้าเมื่อ เมื่อโตเต็มที่แล้วตรงกระดูกนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วใบก็จะแดงหมดเลย สวยมาก ชอบมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นมอนสเตอร่านะคะ ตอนที่ซื้อมาเขาก็จะมาเป็นแบบเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ด อันนี้ก็ได้สองเดือนแล้วได้แค่นี้เอง มอนสเตอร่านะคะ ส่วนที่ชอบที่สุดคือต้นนี้เลย นี่คือพิ้งปริ้นเซสนะคะ ต้นนี้ชอบมาก น้องกำลังด่าง ด่างมาแล้ว ส่วนต้นนี้เป็นต้นอัญมณีสีแดง อันนี้ก็ตอนซื้อมาก็สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ สองต้นนะคะ ได้สองต้น แต่ว่าเอามาแยกกระถาง ส่วนอันนี้เป็นต้นเงินไหลมาด่าง สวยมากเลย กำลังสวยเลย อันนี้คือความชอบส่วนตัวนี่เลย ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ อืม อ่า อันนี้ก็เป็นต้นว่านพญาช้างเผือกนะคะ กำด่างกำลังสวยเลยนะคะ ด่างวันนี้ก็จะให้มาดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรานะคะ